อ่าชมบรรยากาศบ้านนะครับ สวยๆงามๆนะครับ ดูต้นไม้นะครับ ผมก็เป็นคนชอบปลูกต้นไม้เหมือนกัน <laughs> นี่นะครับ ตรงโต๊ะที่ผมนั่งไลฟ์นะครับ นี่คือบรรยากาศพระบ้าน <laughs> ไม่ใช่บรรยากาศพระ บรรยากาศบริเวณบ้านผมครับนี่สไตล์การแต่ง นี่เอาของลงไปเยอะครับ วันนี้จะไปงานเอ่อ ต้องบอกว่าเขาเรียกอะไร ไปงานสไตล์คันทรี่นะครับ สไตล์ cowboy night นะครับ เย็นนี้นะครับ ผมก็ชอบเลี้ยงปลา เลี้ยงปลาสอดไว้นะครับ อ่า เป็นไงบ้างครับ ชมบรรยากาศบ้านไปด้วยนะครับ ก็มีความสุขครับเนาะชีวิตหลายๆคนนะครับ ก็ยังมองหาไม่เจอนะครับ ในเรื่องของยามเกษียณนะครับ ยามเกษียณสำคัญนะนะครับ ต้องบอกว่ายามเกษียณนี่สำคัญนะครับ เราต้องมีการวางแผนไว้นะครับอ่ะ จากวงการพระเครื่องนะครับ ก็เราก็ยังคุยเรื่องพระเครื่องอยู่นะครับ คุยเรื่องพระเครื่องอยู่นะครับ เราจะเห็นว่า หลายคนนะครับ ก็ไปพึ่งหมอดู เอ้ยแป้วไม่ใช่ครับ ไปพึ่งเครื่องเออไปพึ่งเครื่องเขาเรียกว่าเครื่องเครื่องสแกนต่างๆนะครับ ก็มีหน่วยงาน <coughs> มีหน่วยงานนะครับของเอกชนที่รับตรวจสอบ ในด้านนี้โดยตรงก็เยอะแยะนะครับ แต่ว่า อย่างที่ผมบอกเลยครับ ผมเคยไปมาแล้วนะผมไปมาแล้ว ในเรื่องพวกนี้นะครับ มัน มันไม่ใช่ตอบโจทย์นะ เครื่องมันสแกนได้นะครับ คุณต้องเข้าใจนะ เครื่องมันสแกนได้ คุณใส่พระเข้าไปเนี่ยนะครับ มันไม่ใช่บอกว่าเฮ้ยแท้เก๊ สร้างปี สองพันสี่ร้อย สร้างปีนู้นปีนี้ไม่ได้บอกนะครับ คนที่บอกคือใครครับ คนรับตรวจ คนรับตรวจ เออ เครื่องเท่าไหร่ดีเอ่อองค์เท่าไหร่ดี องค์ละห้าพันองค์ละหมื่นโอ้โหองค์ละหมื่น ผมว่าวันเดียวก็อยู่ได้แล้วนะ ใช่ป่ะ องค์ละหมื่นน่ะ สิบองค์แสนหนึ่ง โอ้โห วันละนะวันละนะ รายได้มหาศาลนะครับเห็นหรือยังครับใครอยากจะ รับตรวจพระเครื่องนะครับคุณต้องไปหาซื้อเครื่องลงไม้ลงมือหน่อยแต่ผมจะซื้ออยู่นะนะครับผมก็กำลังเล็งๆไว้อยู่ในเรื่องของเครื่องสแกนฟลูออเรสเซนต์นะครับ ก็กำลังจะหาอยู่ก็ เอฟ ซี อยากให้ออกใบรับรองนะครับ ผมออกใบรับรองนะครับ ด้วยความชำนาญนะครับในเรื่องของการเชิงช่างนะครับมีข้อมูลนะมีข้อมูลในเรื่องของการตรวจสอบพระแท้พระเก๊ได้นะครับ สมัยก่อนผมเคยทำทีแล้วนะครับตอนหลังมามันงานมันเยอะครับตอนนี้ยังไม่ค่อยนี่เท่าไหร่นะ เดี๋ยวเรามาชมพระเครื่อง